ขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันระหว่าง Efficient Girl และ Inefficient Man ใน mission ถูไวใช้เวลาน้อยประสิทธิภาพสูง mission นี้เราจะแข่งขันกันจัดเจ้าคราบน้ำมันกันครับ เริ่มแล้วครับ การแข่งขันสุดเร้าใจ โอ้โห น้ำมันเลอะเทอะเต็มไปหมดเลย กรรมการโหดร้ายจริง ๆ เลยทีเดียว สังเกตจากคราบที่หายไปอย่างรวดเร็ว ตอนนี้สาว Efficient Girl ของเรานำไป 78%แล้วครับ จะเห็นได้ว่า Efficient Girl ใช้เพียง 2 ผืน คราบน้ำมันก็หายไปในพริบตาครับ Efficient Girl ทำสำเร็จแล้วนะครับ โดยเวลาเพียง 2.27 นาที เรามาลุ้นกันต่อนะครับว่า Inefficient Man จะกำจัดคราบน้ำมันเสร็จเมื่อไหร่ แต่เอ๊ะ Inefficient Man ใช้เศษผ้าเยอะมากเลยครับ แต่ว่าคราบน้ำมันก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะหมดไป โอ้หมดเวลาการแข่งขันนะครับ คราบน้ำมันของหนุ่ม Inefficient Man ยังไม่หมดเลยครับ ใช้ของที่มีประสิทธิภาพน้อยผลก็เป็นแบบนี้แหละครับ Inefficient Man เห็นกันชัดๆนะครับว่า Efficient Girl ของเราใช้เพียง 2 ผืนก็ชนะเกมนี้ไปแบบใสๆ เร็วกว่า ใช้เวลาน้อยกว่าและมีประสิทธิภาพมากกว่า คุณรู้แล้วสินะว่าทำไมสาว Efficient Girl ถึงชนะ อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมคลิก www.efficientchallenge.com